สวัสดีค่ะ หมวยลี่นะคะ ที่ปรึกษาการขายของ Ford พระประแดงค่ะ Ford พระประแดงนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford ค่ะ และวันนี้นะคะพบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยค่ะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ เหมือนเดิมเช่นเคยเลยนะคะ กับทุกๆคลิปที่ผ่านมาค่ะ หมวยลี่ก็จะนำรถนะคะ ในกลุ่มพิเศษพร้อมกับโปรโมชั่นส่วนลดสุดพิเศษนะคะ มาแจกให้คุณพี่ๆคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะ และวันนี้ค่ะหมวยนะคะนำรถนะคะที่เป็น rare item หายากสุดๆนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ มารีวิวให้คุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ได้ชมกันค่ะ อยู่กับรถคันนี้เลยนะคะกับ Ford Open Cab XLT 6MT ค่ะ กับราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ 819,000 บาทนะคะ สีขาวแบบนี้ค่ะ จัดส่วนลดเต็มที่ไปเลยนะคะ อยู่ที่ 110,000 บาทเลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ท่านไหนที่กำลังเล็งรุ่นนี้อยู่นะคะ อย่าพลาดชมคลิปนี้เด็ดขาดค่ะนะคะ เพราะว่าหมวยลี่จัดส่วนลดให้อยู่ที่ 110,000 บาทให้เลยนะคะ คนไหนสนใจนะคะ สามารถโทรหาหมวยลี่ได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0944968939 นะคะ หรือว่า add ไลน์ QR Code ด้านหน้านี้เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ QR Code ไว้ด้านหน้านี้แล้วนะคะ หรือท่านไหนนะคะที่สนใจที่อยากจะเข้ามารับชมรถตัวจริงนะคะ สามารถทักหาหมวยลี่ได้เลยนะคะ โชว์รูมจะอยู่ตรงฟอร์ดพระประแดงนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าเจ้า XLT 6MT รุ่นนี้นะคะ มีอะไรติดคู่ตัวโรงงานมาบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะสำหรับ XLT 6MT รุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ค่ะ ที่ให้พละกำลังแรงม้านะคะ ถึง 170 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ เทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะคะ กับดีไซน์นะคะในส่วนของด้านหน้าตัวรถรุ่นนี้นะคะ จะตกแต่งด้วยกระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถนะคะ ได้อย่างหล่อเท่มากๆ หรือท่านไหนนะคะที่อยากจะเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า FORD นะคะเป็นวิกเตอร์อะไรแบบนี้นะคะ สามารถแจ้งหมวยลี่ได้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มีตัดขอบด้วยสีโครเมียมเป็นรูปตัว C เอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเลยนะคะสำหรับ XLT 6MT รุ่นนี้ค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับระบบเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ยังมีไฟ Daylight Time ที่เป็นรูปแบบ C-Cam ค่ะ เอกลักษณ์เฉพาะ Ford Next Gen เราเลยนะคะ เรียกได้ว่าถ้าอยู่บนท้องถนนเนี่ย รถด้านหน้าของเรานะคะ ของ Ford เราเนี่ยดูเท่แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่หนึ่งเลยนะคะ มากันต่อค่ะสำหรับรุ่น XLT รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Open Cab 6 MT นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันเลยค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อนะคะ ขนาด 3 นิ้วนะคะ จะเป็นสีดำหรือว่าท่านไหนอยากจะทำให้ตัวรถดูบึกบึนขึ้นมา ก็จะแนะนำเป็นคิ้วซุ้มล้อแบบหมุดหรือว่าแบบเรียบนะคะ ขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ และในส่วนของช่วงล่างค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นปีกนกคู่นะคะ พร้อมกับคอยสปริงค่ะ มาพร้อมกับยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 255/70 R17 นะคะ พร้อมกับล้อแม็กสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยค่ะ ขอบ 17 นิ้วนะคะ ในส่วนของดิสเบรกนะคะ ด้านหน้าค่ะจะเป็นดิสเบรกนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกค่ะ มาต่อกันเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับกุญแจอัจฉริยะนะคะ สามารถสั่งการเปิดและล็อกประตูจากรีโมทนี้ได้เลยนะคะ เป็นแบบ push start นั่นเองนะคะ หรือว่ามีกุญแจอยู่ใกล้ตัวนะคะ เราไม่ต้องหยิบขึ้นมาเลยค่ะ เพียงแค่สอดมือนะคะ ก็ทำการปลดล็อกรถได้ค่ะ หรือว่าล็อกก็แค่แตะตรงนี้นะคะ ไม่ต้องล้วงหากุญแจให้ยากเลยค่ะ ในส่วนของกระจกข้างนะคะ อันนี้เราสามารถติดฟิล์มกรองแสงเพิ่มได้หมวยลี่จะติดตั้งให้เป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกอย่างดีเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ด้วยนะคะ ว่าต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะมากเท่าไหร่นะคะ คนไหนที่ขี้ร้อนก็อาจจะติดเป็น 60 หรือ 80 ขึ้นนะคะ แต่คนไหนที่แบบว่าเอ้ยตาไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นหน้า 40 หรือว่าหลังรอบคัน 60 นะคะ ด้านหน้าก็จะมองเห็นทัศนวิสัยได้อย่างชัดเจนเลยค่ะนะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็น Open Cab นะคะ ประตูแคปเปิดได้ค่ะ เปิดได้กว้างนะคะ เข้าออกขึ้นลงได้ง่ายเลยนะคะ กว้างขวางแล้วก็ภายในเนี่ยจะมีความโปร่งโล่งสบายนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ กระจกด้านข้างมองข้างนะคะ จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้จากประตูคนขับฝั่งนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นระบบ central lock นะคะนี่ค่ะ สั่งการได้ง่ายนะคะ ทั้งสองบานหน้าเลยนะคะ แล้วก็ดีไซน์การเปิดประตูของเขาจะเป็นแบบบีบเข้าหาตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรถให้ดูค่ะ เวลาขึ้นขึ้นง่ายค่ะ เพราะว่าจะมีบันไดข้างนะคะ ติดคู่ตัวโรงงานมาแล้วเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็จะมีที่จับตรงนี้นะคะ แข็งแรงมากเลย ในส่วนของพวงมาลัยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ multifunction ค่ะ มีปุ่ม cruise control นะคะ ปุ่มควบคุมความเร็วจะอยู่ด้านซ้ายพวงมาลัยค่ะ และด้านขวาพวงมาลัยจะเป็นในส่วนของปุ่มควบคุมหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองนะคะสำหรับพวงมาลัยรุ่นนี้นะคะ ใช้งานง่าย เพราะว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถให้ดูนะคะ เช็คเกียร์ก่อน ซุป นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าหน้าจอนะคะ ตัวนี้จะแสดงผลเป็นรูปแบบดิจิตอลนะคะ สีสดคมชัดนะคะ ส่วนด้านข้างจะเป็นในส่วนของ Sync 4A ค่ะ ขนาด 10.1 นิ้วนั่นเอง สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto หรือว่าเปิด Google Map ดูผ่านหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนได้ 100%ค่ะนะคะ ใช้งานง่าย ถัดลงมาจะเป็นในส่วนของปุ่มนะคะ ควบคุมอุณหภูมินั่นเองค่ะ ไฟผ่ามาจะอยู่ตรงช่องนี้นะคะ ลงมาอีกค่ะ ตัวนี้มี wireless charger ให้ด้วยนะคะถ่าย สายชาร์จ Type C แล้วก็ USB พร้อมทุกเครื่องทุกคันเลยนะคะ เกียร์ manual ค่ะ เข้าง่ายนะคะ เข้าง่ายใช้งานง่ายค่ะ ส่วนพวงมาลัยเมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้หมุนให้ดู หมุนง่ายมากนะคะ เพียงแค่มือเดียวอย่างนี้ค่ะ หมุนง่ายมากนะคะ ผู้หญิงขับแบบมันมากค่ะ ต่อด้วยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นระบบ Push Start นะคะ กดตรงนี้เปิดได้เลยนะคะ ในส่วนของปุ่มควบคุมไฟด้านหน้ารถนะคะ ก็ หมุนตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มเพิ่มความสว่างและลดความสว่างของหน้าจอ Sync 4A แล้วก็หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ลูกค้าหลายท่านจะสงสัยนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของไฟสูงค่ะ สมมุติว่าคุณลูกค้านะคะ แบกของขนของที่ด้านหลังกระบะเยอะๆใช่ไหมคะไฟหน้ามันจะเชิดขึ้น อันนี้คุณลูกค้าสามารถปรับให้มันต่ำลงมาได้ค่ะนะคะ ระดับ 4 ก็คือต่ำสุดค่ะ ถ้าเบอร์ 0 ก็คือปกตินั่นเองนะคะ ภายในตัวนี้ ดีไซน์เขาแบบว่าพรีเมียมมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นสี two-tone ค่ะ สีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีแบบเทากาไฟแบบนี้นะคะ ในส่วนของคอนโซลเนี่ยดูหล่อแล้วก็ดูเท่มากๆนะคะ มาต่อกันที่เบาะค่ะเบาะคนนั่งนะคะ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ สามารถปรับได้ถึง6 4ทิศทางเลยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณลูกค้าถนัด มาต่อกันที่ด้าน cab กันค่ะสำหรับด้าน cab ตรงนี้นะคะ ก็ให้ความกว้างขวางในระดับหนึ่งนะคะ และถ้าซื้อกับหมวยลี่แน่นอนหมวยลี่ก็จะแถมเป็นในส่วนของเบาะ cab มีพนักพิงให้ด้วยนะคะ ภายในดูจบไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านหลังของตัว Open Cab XL Plus 6 MT รุ่นนี้นะคะ ด้านหลังค่ะสังเกตตรง ท้ายกระบะนะคะ จะมี 3 รูค่ะ จะมีช่องอันนี้ปิดไว้อยู่นะคะ ก็คือเราจะเจาะรูเรียบร้อยแล้วเผื่อลูกค้าท่านไหนเอาไปติดคอกนะคะ ก็สามารถใส่น็อตไขน็อตได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเจาะรูเพิ่มเติมนะคะ เจาะมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านละ 3 จุดนั่นเองนะคะ ส่วน ช่วงล่างของรุ่นนี้นะคะ Open Cab XLT ค่ะ เขาจะมาพร้อมกับช่วงล่าง โช้คที่ตั้งอยู่นอกเชสซีนั่นเองนะคะทำให้เวลาเราเข้าโค้งหรือว่าการทรงตัวอะไรอย่างเงี้ยจะดูแข็งแรงแล้วก็ดูแบบเข้าโค้งได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ทรงตัวได้ดีนั่นเองค่ะ และ ด้านหลังอย่างที่บอกไปนะคะ จะเป็นดรัมเบรกค่ะแล้วก็แหนบนะคะ ติดตั้งมาให้ถึง 4 ชิ้นเลยนะคะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยขนของขนสัมภาระขนเงินขนทองได้มากถึง 1.2 ตันเลยทีเดียวนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ไฟท้ายเขานะคะยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะคะ แต่ว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะเปลี่ยนไฟท้ายเป็นรูปแบบ LED ก็แจ้งหมวยลี่ได้เลยนะคะ เพราะว่าหมวยลี่ก็จะมีร้านซัพพลายเออร์ต่างๆนะคะ ที่ได้ราคาทุนที่ ดีมากๆนะคะสำหรับฝาท้ายค่ะ ฝาท้ายรุ่นนี้นะคะ จะตกแต่งด้วยตัวอะคริลิกสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ XLT ค่ะทำให้ตัวด้านท้ายดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น แล้วก็รุ่นนี้นะคะ XLT 6MT จะมาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังด้วยนะคะ ก็จะมีเส้นมีตารางนะคะ จะแสดงผลอยู่หน้าจอ Sync 4A เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ เวลาถอยจอดเข้าซองอะไรอย่างนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ คมกริบเลยค่ะสำหรับกล้องมองท้ายนะคะ ด้านหลังก็จะดีไซน์เป็น ปั๊มนะคะคำว่า Ranger นะคะ หรือว่าพี่ๆหลายท่านอาจจะติดเป็นหนังสืออะคริลิกนะคะคำว่า Ranger หรือว่าเป็นสติกเกอร์ก็ได้ทำให้ด้านท้ายเนี่ยดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งมาให้เรียบร้อยค่ะ ฝาท้ายรุ่นนี้นะคะยังค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่แบบสนใจติดตั้งโช้คฝาท้ายก็แจ้งหมวยลี่ได้เช่นเดียวกันนะคะ กระบะด้านท้ายจะกว้างขวางมากๆนะคะ แล้วก็ เวลาซื้อไปเนี่ยจะมีกระบะ liner ติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ เป็นกระบะ liner ของ Ford เลยนะคะ ก็กว้างขวางขนของได้เยอะจริง ๆ ค่ะ ต่อกันที่กันชนด้านล่างของรุ่นนี้นะคะ เขาจะเป็นสีขาวตัดดำค่ะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างที่ป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะ ครบครันเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับรุ่น XLT ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีบันไดเหยียบข้างด้วยแบบนี้เลยนะคะ สามารถปีนขึ้นได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แข็งแรงมากๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Open Cab XLT รุ่นนี้นะคะ ถูกใจคุณพี่ๆคุณลูกค้าอยู่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะที่ชมแล้วสนใจกำลังเล็งรุ่นนี้อยู่นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่หายากมากๆเลยนะคะสำหรับ Open Cab XLT รุ่นนี้นะคะ กับราคาค่าตัวค่ะอยู่ที่ 819,000 บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็วันนี้แน่นอนเลยนะคะ อยู่ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดหมวยลี่แจกส่วนลดไปเลยค่ะ 110,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรหาหมวยลี่ได้เลยที่เบอร์โทรด้านหน้านี้นะคะ 0944968939 ค่ะ หรือว่า add ไลน์ QR Code เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก็พี่ๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งผ่านเข้ามาชมเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ มีข้อมูลอะไรสอบถามรายละเอียดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนหมวยลี่ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆของ Ford ค่ะ แล้วก็รถพรีเมียมแบบนี้นะคะ และแน่นอนค่ะซื้อ รถ Ford กับหมวยนะคะ ออกรถ Ford ที่พระประแดงคุณจะได้รางรถฟรี 5 ปีและ 60 ครั้งเลยนะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้นะคะ มีเฉพาะในเดือนนี้เท่านั้น ถ้าคุณลูกค้า ใครไว ใครพร้อม ใครทักหาก่อน หมวยให้สิทธิ์คนนั้นก่อนเป็นคนแรกเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย